อ่านะครับก็โอเคนะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันเหมือนเดิมนะวันนี้นะมาเจอกันกับในช่องผมเหมือนเดิมนะในช่องชีวิตติดหวยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมีแนวทางนะครับวันนี้แนวทางฮานอยนะครับฮานอยประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับจะได้ตัวไหนนะครับก็มารับชมคลิปนี้ไปพร้อมกันเลยนะเป็นแนวทางนะครับ ก็ช่องนี้นะครับสร้างมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคอหวยทุกท่านเลยนะครับ มีหวยไทยนะครับหวยลาวหวยฮานอยนะครับก็ จากเมื่อวานนะครับที่ให้ไปนะครับสองหวยเมื่อวานให้ไปสองหวยนะครับก็เข้าทั้งสองหวยนะครับ แต่มันก็ต้องเลือกเล่นนะครับว่า จะเล่นตัวไหนนะครับโอเคนะครับมาดูกันแล้วกันนะว่า วันนี้นะครับเราจะได้ตัวไหนนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังนะครับเมื่อวานนะครับที่วันที่สิบแปดนะครับเมื่อวานออก สองศูนย์สองนะครับข้างล่างเก้าหกนะครับ เมื่อวานผมได้เด่นสองกับเด่นสามนะครับก็จะเข้าไปที่ สองบนนะครับก็วันนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วนะครับ ก็จากเดือนนี้นะครับจากเดือนนี้ อันนี้คือเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะครับก็หลุดไปสี่วันนะครับจากสิบแปดวันนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเดินสวยที่สุดแล้วนะครับที่ให้มานะครับ จริงๆมันก็จะ มันก็เข้าดีทุกงวดนะครับแต่ก็ได้มีโอกาสให้เพิ่งมาลงให้นะครับให้ดูกันยาวๆก็เดือนนี้นะเพราะเพราะว่าเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับแล้วก็การกลับมาทำครั้งนี้นะครับยังไม่ได้หยุดเลยสักวันนะครับ ก็ฝากติดตามนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ลงคลิปให้ดูกันทุกวันนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอแค่นี้เลยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปนะครับให้รับชมกันทุกๆวันนะครับ ใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับของทุกวันเลยนะครับก็ฝากกดติดตามนะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามนะครับ อ่านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะฝากกดติดตามนะครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับฮานอยของเรานะครับจะได้เป็นตัว ตัววินนะครับก็คือตัวเด่นห้าไอตัววินห้าตัวเนี้ยเลขห้าตัวเนี้ยก็คือผมปรับให้ตลอดนะครับแต่ สูตรนี้เข้าดีเดี๋ยวมันก็หนีมันก็อะไรประมาณนี้นะครับก็ปรับไปเรื่อยนะครับก็ตอนนี้บอกตรงๆเลยก็สูตรห้าตัวนะครับ ยังไม่ต้องไปเล่นก็ได้นะครับยังไม่ต้องไปสนใจมันนะครับใครมีเทคนิคนะครับก็ลองเอาไปจับเอาไปเล่นกับเทคนิคของท่านที่มีเทคนิคกันอยู่นะครับสมมุติว่าวันนี้ผมได้ตัวเด่นอะไรนะครับก็เอาไปจับกับตัวเดไอตัวจับคู่ของพี่ๆได้นะครับใครมีสูตรวินก็นำไปจับคู่ได้เลยนะครับสำหรับ เข้าเรื่องเลยนะครับฮานอยวันนี้นะครับก็เลขทุกเลขนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับเราผมเองก็ไม่รู้นะว่ามันจะเข้าดีหรือมันจะหลุดนะครับ แต่มันก็เข้ามานะครับ เข้ามาเต็มที่นะครับที่หลุดไอที่เข้ามานะครับหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกเจ็ดแปดเก้า เก้าวันติดไปแล้วนะครับที่ลงให้ไปนะครับก็จะเข้าเก้าวันติดแล้วนะครับตามนี้เลยนะครับ เพราะวันนี้จะเป็นวันที่สิบนะครับก็ขอให้เฮงๆมันๆนะครับการเล่นนะครับเอาไปเล่นนะครับเอาไปเล่นเฉพาะกิจนะครับแต่ส่วนมากเฉพาะกิจ ไม่ค่อยเข้านะครับก็เล่นพิเศษก็ได้นะครับ แต่ก็เล่นตามสเต็ปนะครับก็เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจหลุดก็พิเศษนะครับไม่เกินสองตัวนี้นะครับแต่เมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจและพิเศษนะครับก็หลุดนะครับ แต่ไปอยู่ที่ฮานอยปกตินะครับอันนี้คือฮานอยปกตินะครับแต่สามารถนำไป ต่อยอดนะครับเล่นเป็นฮานอยมัดรวมก็ได้นะครับเล่นได้ทุกนอยนะครับยกเว้น วี ไอ พี นะครับเพราะว่าตายอย่างเดียวเลยนะครับโอเคนะครับได้เด่นนะครับวันนี้นะครับได้เด่น เด่นสองนะ เอ้ยไม่ใช่นะครับเมื่อวานอันนี้คือของเมื่อวานนะครับก็ วันนี้นะครับเด่น เด่นเก้านะครับแล้วก็เด่นศูนย์นะครับเด่นเก้าและเด่นศูนย์นะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับเด่นเก้าและเด่นศูนย์ได้ ไอตัวจับคู่นี้นะครับก็ปรับให้เรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นเก้านะครับเก้าสี่ เก้าห้าครับ เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ ศูนย์สามนะครับศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับแล้วก็จะเป็นศูนย์เจ็ดนะครับ ไอตัวจับคู่นี้นะครับก็ยังไม่ต้องไปตามมันก็ได้นะเพราะว่ามันก็ผมก็พยายามปรับปรับลงให้ทุกวันนะครับ ก็มันก็หนีเราตลอดนะครับน้อยวันนะครับที่จะเข้าแต่ตัวเด่นนะครับเก้าวันติดนะครับวันนี้ก็ขอให้เฮงเฮงมันหมาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามช่องนี้นะครับจะมีแนวทางหวยไทยหวยลาวหวยฮานอยนะมาแบ่งปันกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวเมื่อวานนะครับก็เข้าไปนะครับทั้งตัวเด่นนะครับเด่นสองแล้วก็ตัวเจาะนะครับสองสี่สี่สองนะครับ สำหรับใครที่สายหวยลาวนะครับมารับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากติดตามไว้นะครับเดี๋ยววันจันทร์นะครับ ก็จะมาลงให้รับชมกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปสวัสดีครับ